ร้อยรักถักทอใจ สานสายใยมุทิตา ด้วยรักจากใจ สายใยผูกพัน คุณครูน้อย ชื่อ นางทองสิริ ตันเจริญ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง เกิดที่อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เข้ารับการบรรจุเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูระดับสอง ณ โรงเรียนค่ายธนรัตน์ จนถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูระดับคศสาม ณ โรงเรียนบ้านวังพง จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครู ระดับคศสาม ณ โรงเรียนค่ายธนรัตน์ จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมอายุในการรับราชการครู สามสิบหก ปี ประวัติการศึกษา ปกสสูงจากวิทยาลัยครูกาญจนบุรี เอกสังคมศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูเพชรบุรี เอกการบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เอกการบริหารการศึกษา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ประกาศเกียรติคุณและเหรียญเชิดชูเกียรติที่ได้รับชั้นสูงสุด เหรียญทวีติยาภรณ์ช้างเผือกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญจักรพรรดิมาราเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี
ที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ
ญาข้าราชกา
และจรรยาบรรณของวิชาชีพ
ร และได้ทำภา
ทางการศึกษา จากคุรุสภาประจำปี
ระ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ปัจจุบัน เกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายน
แห่งไท ย
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ด้วยอายุ หกสิบเอ็ดปี
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่
ที่
ฉัน
ฉัน
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน